งานกระตุ้นเศรษฐกิจของดีพระโขนง วัดวชิรธรรมสาธิต แขวงบางจาก เริ่มแล้วกันยาวๆ
ตัด
เจ็ด วัน เจ็ด คืน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน หกแปดร้านเริ่มตั้งกันตั้งแต่ประมาณ
ล
สี่ โมงเย็น เรื่องที่จอดรถไม่ต้องห่วง มีที่จอดรถแบบกว้างขวางบอลลูนแจกคูปองทุกวัน
มี
รอบละครึ่งชั่วโมง มาถึงงานอย่าลืมถ่ายรูปและเช็คอิน รับคูปองไปเลย ยี่สิบ บาท เอาไปใช้แทนเงินสดทุกร้านได้เลยงานเนี้ยของกินเยอะมากๆ
งาน
เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่างานเนี้ยเรากินอะไรไปบ้าง
แค่
เดินเข้ามาของกินก็ละลานตา อยากกินไปซะหมดทุกอย่างเลยเนี่ยกันหมูกระทะถ้วย
กิน
ห้าสิบบาท ให้คงให้เครื่องมายังช่ำหมูกระทะแบบสวยๆได้เลย
กิน
ไม่ต้องย่างเองร้านยำปูทะเลแตก
ลาน
เธอดูเขายำให้ดี รสชาติอย่างจัดจ้าน ปูม้าตัวละ ยี่สิบห้า บาทประกันเนื้อสด
และ
กินเข้าไปนึกว่าคอลลาเจนดองซีอิ๊ว
อืม
ตอนกินลืมถ่าย อร่อยจนต้องซื้อกลับบ้านโมจิเจ้าประจำของฉันก็มา
บ้าน
ให้คงให้เครื่องมาแน่นๆแบบเนี้ยสั่งเป็น
เรา
on top ช็อกโกแลตดูไบ เธอดูความชงความฉ่ำดิ
กิน
คู่กับผลไม้สดที่ให้มาแบบแน่นๆอย่างฟินงานเนี้ยเขาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเกือบทุกร้านหมูสับหน้าล้นกล่องเนี้ย
งาน ยำ
หกสิบบาท ให้หมูทรงหมูสับมาแบบล้นๆ มาเดินช่วงประมาณห้าโมงเย็น
เรา
คนเนี่ยก็เยอะมากๆแล้วนะเธอหมูย่างน้ำตก
ร้าน
บุฟเฟ่ผักไม้ใหญ่ๆแบบเนี้ยสิบบาทแหนมข้าวทอด
ยำ
ให้คงให้เครื่องมาแบบจัดเต็ม ถ้วยละหกสิบบาทคู่กับใบชะพูมันแบบเข้ากันเข้ากันไข่ปลาหมึกน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเข้าไปอย่างฟิน
กิน ยำ กิน
ได้ความไข่แบบเต็มปากเต็มคำ
ร้าน
ของดองมะม่วงน้ำปลาหวานนครปฐมปลาหวานกินกับกระท้อนแบบเนี้ยคือที่ท้อนเนี่ยทำมาอย่างฉ่ำน้ำปลาหวานเนี่ยเครื่องอย่างถึงปลาเยาวราชเลือกเลยจ้ะไม้ละยี่สิบบาทเขายำให้ฟรีปลาทำมาแบบหนึบหนับตีใส่ไหมทำแป้งสดกันแบบหน้าร้านไปเลยแบบเนี้ยเนื้อแป้งนุ่มอร่อยมากแต่ฉันเดินเข้างานมายังไม่หยุดพักเลยจ้ะเฉาก๊วยนมสดแก้วละสามสิบห้าบาทเข้าไปจะมีความนัวๆหนุบหนับตามป่าป้าปูนารสชาติปลาร้าอย่างถึงนาให้กันมาตัวโตๆแบบเนี้ยชอบสุดๆร้านที่มีผักก้านจองแบบเนี้ยร้านตำป่าที่ทำมาแบบถูกต้องขนมเบื้องแม่แจ่มชิ้นละหนึ่งบาทกินไปแบบเพลินๆแป๊บเดียวหมดถุงแล้ว
น้ำ กัด ลูกชิ้น เกี๊ยว โร กิน ตั้ง ดูด ต้ม ปู ฉัน ไป อัน เผอ น้ำ
ลำไยสดแก้วละสี่สิบบาทสามารถเอาน้ำมาเติมฟรีได้อีกหนึ่งครั้งชิ้นแดงทอดแบบเนี้ยฉันชอบมากเลยตอนเด็กๆหากินยากแล้วด้วยนะเดี๋ยวนี้พิซซ่าหน้าทะลักชิ้นละสิบบาท
ลูก พิซ แป้ง
บางกรอบทำแบบสดใหม่วางขายปุ๊บแทบจะหมดปั๊บขนมจีนน้ำยาก๋วยเตี๋ยวเรือสเลอบี้ดงของดองข้าวหลามทาร์ตไข่ชิ้นพ่นไฟแหนมปลากายทอดกระเพาะปลาของครบหนึ่งร้อยบาทจะได้บัตรมาชิงโชคแบบนี้ที่อยู่รอลุ้นรับทองแจกวันสุดท้ายของงานประมาณสามทุ่มของชงของใช้ราคาถูกก็มีให้เลือกหลายอย่างเล่นของเล่นเด็กก็ขนขบวนมาแบบจัดเต็มอิ่มบุญอิ่มท้องกันได้เลยทุกคน
ของ ลูกชิ้น ซื้อ เขียนชื่อ จับ ของ เครื่อง มา